น้องครับปีก็ทำความนิดคือมันเข้ากับปีไหม มันเข้ากับปีไหมน้องวะ อะ ก็คือตามความเห็นไง ตามความเห็นไงวะมันเข้ากับปีไหม ตัวนี้ มันถ้าปีซื้อต้องตัวเนี้ยแหละไปใส่อะ เดี๋ยวปีใส่น้องดูตรงนี้เลยก็ได้ถ้าปีซื้อตัวเดียวซึ่งน้องว่ามันเข้าไหมก็ความเห็นนิด เข้าไหม
ไม่เก้า
เอาความจริง
ไม่เก้า
ทำไมไม่เข้าเรา คือใจมันรักไงใจมันรัก ใจมันรักไงตัวเองคืออยากจะใส่อะว่าชีวิตนึงอะครั้งเดียวในชีวิตอะอยากจะใส่ดูแบบ คือพี่ใส่ตรงนี้เลยแต่เดี๋ยวโทษเปลี่ยนตรงนี้เลย
ไม่สิมันไม่เม็ดกัน
เหลือแค่ปีที่กันนั่นเหลือก็เอาชุดที่ข้าวที่สุดที่น้องคิดว่ามันข้าวกับเปลี่ยน อันนี้ไม่ข้าวนะ
นี่กับ
ฮะ
กางเกง
กางเกงนี้
เฮ้ยพี่หยองพี่หยองต้องดูแล้วพี่หยองก็ กับเสื้อนี้ปะ มันไม่เข้ามันผืนเดียวกัน
เออมันไม่ข้าวกันโอ้โห โดนใจนะ
นี่แซ่บเลย
เซฟเลยใช่ไหมคือถ้าผีไส้จุดนี้ขู่กันนี่คือเซฟเลยใช่ไหม ไปน้องไปกับผีตายป้านผีเปลี่ยนได้เลย <laughs> นะเพื่อนๆนะน้องก็ว่ากูใส่จุดนี้นะคือมันเม็ดไงมันข้าวกูต้องออกมาช่วยแน่นะแต่ว่าเอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวกูมาใส่ให้ดูนะ <laughs> ขอบคุณมากน้อง ขอบคุณมากแกล้ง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 